เออนั่นล่ะ
อ่าเนี่ยผู้เป็นเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย
โอ้สวัสดีครับ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้
ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีช่องเกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้ มามาหาพี่น้องมาหาพี่สาวใหญ่ละเออเพิ่นพี่สาวเพิ่นละเขาเกิดก่อนแล้วเขาก็เกิดรุ่นเพิ่น
อืม
จัก บัดนี้มาเบิ่งเพิ่นว่ามา
แนะนำ
มาแล้วมาบ้านสวนบ้านสวนหยังก็ฮะ
บ้านสวนมังกร
บ้านสวนมังกรมีอินทผลัมมีปลูกไอ้เศรษฐกิจพอเพียงมี
หลายอย่างหลายอย่าง
โคกเนาะ เราอย่างเดียวว่าโคกหนองนาโมเดล
ครับ
ของบ้านหยังก็บ้านนะ
บ้านพักนอก
พักนอก
บ้านพักนอก
พี่กอดพี่กัด
ครับ พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนบ้านพักนอกเลี้ยวซ้าย หันมาจากพุ่นก็เลี้ยวขวา ก็มีก็นี่กำลังเริ่มปลูก ไปเรื่อยครับมีปลูกอันอินทผลัมป่าพุ่นก็เป็นหน่วยแล้ว หน้าเขาก็มีแล้วป่าก็มีแล้วบ้านสวนลานมีกาแฟก็มีแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดทุเรียนเลยว่ามาเบิ่งให้เพิ่น้
โอ
เพิ่นว่าทุเรียนเพิ่นใบเหลือง ต้นใหญ่แล้วล่ะปลูกมาเป็นปีแล้วใบเหลืองเพราะอย่างนี้ครับมา
มันบ่ขึ้น
มาเบิ่งสาเหตุแล้วเนาะ
มันบ่ขึ้นแม่นบ่มีบ่มีกระโดงแม่นบ่อ๋อบ่ตายบ่โต
มันบ่ขึ้นแต่ว่าบ่บ่ตายบ่ขึ้นแต่ว่าใบเหลือง
อ๋อ
เหลืองมันมีสองสาเหตุก็เลยมาเบิ่งว่าเออมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
ผม
เฮาเลยหาอันสาเหตุแรกก็คือ เอาเหล็กแทงลงไป
โอ้แท้แท้หายังครับนี่
แทงหาความชุ่มชื้น้
โอ เออ จัดไป
แล้วเราตรวจวัดความชุ่มชื้นมันจะหาสาเหตุรอบแรกเนาะพี่น้อง สังเกตเพิ่นสิรดน้ำซุมื้อแม่นบ่ครับ
บ่ซุมื้อค่ะ
รด
สองมื้อสามมื้อ
โอ้ทั้งหน้าฝนนำ
สองมื้อสามมื้อแต่ว่าหดเปียกส่ำใด
หก อันนี้เปิดสิประมาณประมาณบ่ถึงชั่วโมง
อืมเพราะมันเป็นมันเป็นดินทราย
จ้ะ
อืมซึ่งมันมันเป็นดินทรายแล้วมัน
อืม มันอมน้ำเนาะ
มันอมน้ำ
ใช่อมน้ำ
สาเหตุก็คือพอเฮายกโคก น้อยโพด
อืม
ปัญหาเกิดการคือ
มันบ่โน่นเนาะ
แม่นมันโน่นมันโน่นหน่อยแม่นแต่แต่ว่าบ่ตายครับบัดนี้ปรับการแก้ก็คือ
มันบ่โน่นจักหน่อยเออ
บ่ต้องรดน้ำฝนตกบ่ต้องรด ให้ดิน อันนี้มันดินชุ่มชื้นเกินไปแท่งเหล็กสอดปัดแล้ว
อันนี้มันหดบางหันเนี่ย
อืม
อืมหดว่าหันก็ถือว่าแท่งคือเก่าล่ะสะสมก็
บางก่อนสิมาแหม
อืม
เรียกว่าสะสมความชื้นฝนตกบ่ต้องหด สามมื้อสี่มื้อบ่ต้องหดก็ได้
อืม
ขอให้มันเขาเรียกว่า
ได้ได้
ให้มันให้มันเป็นหมาดๆเพราะดินอีสานบ้านเฮามันเป็นดินดินล้วนปนทรายเนาะนี่ครับนี่สาเหตุนี้ครับเอานี่ครับนี่ครับ บัดนี้ โคนนี่บ่ต้องให้ดึงออก มานั่งใกล้ๆบัดนี้
มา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 ใกล้ๆมาใกล้ๆครับผม
อืม โคนนี่โคนนี่ให้เขามีช่องหายใจ
อืม
นี่พี่น้องอันนี้อันนี้
ไอ้เห็นหรอกหากกันบ่
อันนี้อันนี้อย่าดึงให้เขาให้เขาให้มีดตัดออกนี่ครับ ให้ดึงออกรัศมีคือ
อืม โอ้
สิบเซนหรือสิบห้าเซน
อ๋อเอาที่เนาะ
นี่ครับคือเขาว่ามีหมองหายใจคืออยู่นี่ดีแล้วอินทรีย์วัตถุแล้วครับ
อืม
มีขี้ไก่ขี้กระเดียนผมเลยนี่หากนี่หากก็เดินแล้ว นี่ครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่ารากเดิน
อ๋อ
เห็นนะเนาะ
หากหากที่กินอาหารแม่นบ่
นี่นะครับ นี่นี่นี่รากเดินมาเดิน
อืม
เริ่มเดินแล้ว
รากเดินเนี่ยครับนี่นี่
ดีดีดีมากดีมาก
ก็คือให้เขาหายใจหนึ่งหันน้ำไหลเขาสามารถระเหยขึ้นมาได้
อื
อืม
อันทุเรียนตัวนี้ก็คือขาดน้ำกับขาดไนโตรเจน
ขาดน้ำขาดไนโตรเจน
ออกซิเจนนำ
แม่นไนโตรเจนคือหยังเอาบัดนี้ดึงหญ้าออกมาจั่งซี้ ดึงดึงหญ้ารัศมีห้าสิบเมตรห้าสิบเซนอ่ะดึงออกมา นั่นดึงออกมาเลยแต่มันเป็นโคกอยู่บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นปลูกอยู่ที่ดอนนี่ครับสวยระบบรากร้อยดี นี่ครับผ่าน แค่ขาดนิดๆเดียวก็คือเอาขี้ไก่แกบ ประมาณคุคือคุหนึ่งโรย โรยเลยครับ
โดยห่าง
โรยห่างห่างมาจากประมาณจัก
ห่างต้นห่างต้น
จักสามสิบเซน โรยขี้ไก่แกบแล้วก็ กระปกปกติเว้ยเดี๋ยวมันสิใบสิเริ่มเข้มคือว่า บ่ตายแล้วล่ะเพราะว่า
แต่ไม่ปกถึงไม่ไม่ปกถึงเงาแม่นบ่
แม่บ่ต้องห้ามใส่โคน
ขอบห้ามห้ามถึงเงาแต่ปกถึงขอบขอบ
รัศมีสามสิบเซนออกจากโคนเลย
ขอบขอบขอบไว้อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อ
เข้าใจนะคุณพี่
เออ
บัด
นี่นี่มัน สังเกตเบื้องต้นนี่มามาเบิ่ง
โอ
นี่
เบื้อง้ต้น
ตอนนี้คือกันตอนนี้มันนี่เฮาเฮาไม่มีสังเกตตัวอย่างนี่ครับตัวอย่างไม่ให้เห็น
เอาเอาเอามามามาด้านนี้มาด้านนี้เลย
มาสังเกตเบื้องต้น
นี่ครับตอนนี้ก็เฮ็ดคือกัน
สังเกตเบื้องต้นนี่
อืม
อันอันดึงออกมาพี่
มัน
หนึ่ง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 ถ้อยกัน
นั่น
นี่ครับ
อ๋อนี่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 
เออนั่นล่ะ
เขาไม่ได้หายใจ
ค่อยๆลกออกจะอย่าหักขาได้ค่อยๆที่จริงให้มีดปาดออกมา
โอ้เอาเอาเอา
อืม
ทุกต้นให้รัศมี
โอ้เดินเดินแล้วเดิน
บ่ถึงฟุตอ่ะนี่นี่นี่เขาเรียกว่า นี่ครับหากเดือนแล้ว
อืมห่างเดินแล้ว
นี่หากเดือนแล้วเด้
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ
เออค่อยๆออก
ค่อย
ปาด
บัดนี้
นี่แม่นหากมันสังเกต
ตัว
หากหากเดือนแล้ว
หากมัน
เฮาจะหัวหน้าอันนี้เรียกว่าซุ่มซื่นกันไป
ตื้นเกินไป
แม่น ซุ่มซื่นเกินไป
อืม
นั่นล่ะ ต้นนี้ปลูกปีกวนบ่ซื้อต้นใหญ่มา
บ่ทันถึง
เอาเอา
แปดเดือน
พอซื้อใส่ใหญ่มาแปดเดือน
แปดเดือน
ปลูกเดือนปลูกเดือน
อืม
กุมภาเออปลูกเดือนมกราไปหากุมภา
อืม
อืมตั้งต้นปี
สรุปมา
มันบ่ทันถึงขวบมัน
เพราะว่าเฮาเน้น
เออต้นปี
ฉีดฮอร์โมนก็ก็ฉีดบ่
ฉีดฮอร์โมนดินทองนั่นล่ะ
หมูดินท้องเฮายาก็มียาฆ่าแมลงนำบ่
ยามีผสม
แม่นหันยาก็พวกไอ้คาร์โบซัลแฟนแหมพอดแหม
อืมอืม
ก็คือเรียกว่าฆ่าเพลี้ยไฟไล่แดง
อืม
ที่จริงบ่ต้องฉีดหลายดอกเพราะว่าเฮาบ่เน้น
แม่น
บ่บ่ได้ฉีดบ่ได้ฉีดหลาย
ถ้าเฮาแต่ว่าพืชนี่ให้เน้นขี้ไก่ ขี้ไก่อย่างเดียวปุ๋ยเคมีนี่ใส่เป็นบาง
อืม
บ่จำเป็นจะพอใส่
อืม แม่นเคมีก็บ่
อืม
ให้ใส่
ใส่แล้ว
ค่อยใส่
ขี้ไก่ขี้เป็ด
ใส่แล้วปุ๋ยเคมีบ่ทันถึงเดือน
อืม
นั่นแหละถือว่าใส่
เพราะว่าใส่มันเป็นบ่เคมีดอกมันเป็นอินทรีย์ขี้อีเกีย
อินทรีย์กับเคมีคือเก่า
ขี้อีเกีย
ขี้เกียจขี้เกียจเข้มข้นบ่
แฮงดีตัวล่ะ
แม่น
ขี้อีเกีย
เออขี้เกียจดีๆกว่าขี้ไก่เพราะว่าบ่มีโพแทสเซียมสูง
แม่นแต่ว่าเฮาก็เบิ่งเงิน
อืม
แต่ว่าใส่แล้วต้อง ทำควรหญ้าอยู่นี่หญ้าอยู่ข้างๆนี่ตัดออกมาเลยครับมามาปลูกโคนเพราะว่าหนึ่ง
ปก
บอก
ปกเลย
ขี้
เขาบอกเขาแล้วแต่ว่าเขา
อ๋อ
ขี้
ว่าเขาว่าให้มันให้มันหมดฝนก่อนเดี๋ยวค่อย
บ่บ่ได้มันสิเสียเวลาเฮาตัดหญ้ามีประโยชน์
แม่น
หญ้าตัดมาหนึ่ง เฮาปีนี้เฮาตัดสองเที่ยเฮาได้ ได้อินทรีย์วัตถุสองเที่ยเด้
อันนี้ใส่บ่เซาเที่ย
ตัดตัดกบเลยครับกบไปเรื่อย
ถ้ากบไปขี้กระเดือน
มัน
แม่น
ขี้กระเดือนสิมาอยู่ใต้นี่ก็เทศให้ดินดีนะ
เนี่ย ครับมาเบิ่งตัวนี้ครับมาเบิ่ง
อืม
อ่ามามาที่พอมามามาอ๋อตัว
ตัวนี้ นี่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 ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ครับผม โอ้แน่นอนแน่นอนเนาะ
อันที่เรียนขึ้นแล้วเพราะว่าดินนี่
อ่า
ดินดินดี
อันนี้อันนี้อันนี้กำลังงามนี่กำลังแตกยอดแล้วนี่
นี่อันนี้แตกยอดนี่อันนี้ยอด
อ่าแตกยอดกำลังปรุงยอดแล้วยอดอ่ายอดยอดเดินแล้วนี่
ยอดเดือน ยอดเดือนห้ากับเดือนคู่กันนะ
ครับห้าห้าเดือนแล้วเนี่ยโอ
ก็เจ้าบ่นั่นแหละเขาเรียกว่า
้
นี่หากเห็นบ่ข้างหลัง
เขาเรียกว่ารากร้อย
อืม
นี่ก็รากร้อย
ค่าอากาศค่าอากาศ
มาแล้วมาแล้วนั่น
นี่ครับ แต่ว่านี่หยิบออกมาเลยหยิบมาเลย
มาเลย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 นั่นแหละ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 นั่น
เออหยิบมาประมาณนี้ครับ
เนี่ย
แหละนั่นแหละ
นี่ก็เป็นหาอากาศ
โอ้ ผ่านผ่านผ่าน
บ่บ่มันหาอากาศหาหากินเลย
โอ
บ้า
แม่น้ กกไม้มีสองหาก รากยึดกับรากหากิน
อืม
นี่ครับ หันใส่หันอยากให้อยากใส่ปุ๋ยทางใบก็ซื้อปุ๋ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสามตัวแม่ผสมน้ำสามช้อนแกงผสมกับยาฆ่าแมลงฉีดในตัวมันจะได้กินไปนำ
คนเลยบ่คือคือคือโอ้
พ่นพ่นบ่เลย พ่นพ่นใส่ใบ
ผัด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมันบ่
คนสิบ
ครับสามตัว
อ่าสามตัว
สามตัวแล้วเฮาผสมเป็นสามช้อนแกง
ครับ
ครับแมน
แล้วผมผสมยาฆ่าแมลงได้
ครับแมนผสมใส่กันครับ
ฉีดเลย
พ่นพ่นพ่นเลย
ฉีดครับ
พ่นทางใบนี่มันบ่
ครับแมนมันสิเสริมเพราะว่ามันมันสิเสริมแคลเซียมแมกนีเซียมมาในตัว
อืม
อืม
ใบสิบ่เหลือง
สองอีหยังก็สามช้อนแกง
ครับแมนอย่าเอาไปใส่หลาย
แต่ละต้นมันบ่
ใส่ถังเดียวครับ
โอ้ในถัง
ต่อหนึ่งถังต่อยี่สิบลิตร
ต่อหนึ่งถังต่อยี่สิบลิตร
เราจะมาพ่นอีกทีนึงเป็นต้นเป็นต้นอ๋อ
แมนแมนแมน
อืม
เข้าใจเนาะบาดนี้
อันนี้ถือว่า
แต่ละน้อยๆ
อัน ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเฮ็ดงานเนาะถือว่าถือว่าใช้ได้แล้วแค่
อืม ครับผม
เจ้าเฮ็ดงาน
ผู้เฒ่าบ่แม่นผู้
เพิ่น
ว้าย
เฒ่า
เอาผู้ผู้สาวเออผู้เฒ่า
สาวเป็นสาวผู้สาวอ่า
เอาสองสาวสองสาว
เอาสาวสาว
ผู้เฒ่าจังได๋เดี๋ยว
ทำงาน
สาวสาว
นี้เว้าไปทั่ว
กล้วย บัดนี้
เออ
อืม
ใบกล้วยใบหยังตัดทิ่มเลยเด้
แม่ อ่า
ทิ่มเส้นโค่นเลยเด้
ทีมที่โค่นพก
แม่น
มาไปเบิ่งมาไปเบิ่ง
พกไว้
ไปมาตามมาครับ
มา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 จริงจริงแล้ว
อันนี้ใส่ได้แล้วมันบ่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อ่าผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านผ่านผ่าน
มาถูกทางแล้วแต่ว่าเฮา อย่าเฝ้าล้มยางยาให้ตัดเลย
ตัดมาเลยยาเนี่ย
อย่าไปคิดว่ามื้อนั้นตัดมื้อนี้ตัด มันบ่ออกพรรษาง่ายดอก
บ้า
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องฉีดเพราะว่าเพียไฟไรแดงเลี่ย
อันนี้
บ้า
อันนี้บ่งามแล้วนี่
อันนี้อันนี้เห็นบ่ ตัดเอาเลย
อ่า
โอ้ตัดเอาเลย
อันยากาล่าใส่ไอ้พวกคาเบนดาซิมนี่ครับใบ
นี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่มันมันปุ๋ยเอาปุ๋ยใส่มันกำลังเริ่ม
เขาเรียกว่าซอสปุ๋ย
เอ่อกำลังกำลังหักกำลังอัน
บ่
มื้อรุ่นจะใส่ปุ๋ยเคมี
หัก แมนแมน
ใจเย็นๆให้ยังแต่ให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อน อันนี้ฟื้นได้ครับฟื้นแล้ว
เพิ่นแล้วอันลูกหากลูกยาออกลูกยาออกหน่อย
เพิ่นว่าใส่ปุ๋ยหลาย ใส่ขี้ไก่
โอ้
ให้ใส่ขี้ทั้งหลายเลยขี้คนขี้มาขี้ใส่รถขี้เลย
ครับผมครับผมครับผม กำลังงามกำลังงามอ่าเอาดึงดึง
แม่นบ่พี่
นี่
ออกอ้อมไว้อ๋อฮะ
ห้าพี่ห้าเห็นบ่คุณ
ห้าห้าเดือนแล้วครับห้าเดือนแล้ว
นานนะห้าเดือนห้าเดือนแล้วครับผม
สรุปมาเอาเอาตามนั้นเด้อไปไปไป
นั่นแหละ เออ
จ้าจ้า
นี่เพราะว่าการจัดการดีๆเพราะมังคุดกับบ่กับบ่เหี่ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะที
โอ้ทุเรียนหลายตัวนี่
โตแล้วละโอ้แม่นบ่
มาเบิ่ง
นี่
ที่ที่นี่
แม่น
แม่นหมดอ๋อ
เอามาตรฐานเลยมาตรฐานแล้ว
ยี่สิบตัวไร
ใบกล้วยบ่ได้เอาถิ่
โถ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 
ถูกต้องถูกต้อง
มเด้อค่ะ
โถ
แล้วก็บ่ได้ถิ่มใส่ไก่
โถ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  อันนี้ออกว่าเนี่ยอาจารย์ครับนี่
เออ
จ้า
เอาเอาจริงๆน้อยนี่ให้ออกได้สองนอนี่
เอา ออกเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคุ้มของเขาเขา
อันเอี้ยเอี้ย
จ้าจ้าเดี๋ยวสิตัดออกเดี๋ยว
สิสร้างข้อแสงมาได้
แมน
สิตัดออกมาคุ้มนี่ล่ะ
อ่า
อันนอสองนอนี่ ให้ตัดออก
โอ้ตออก
จ้า
แม่นบ่
เพื่อหยังตออกเพื่อหยัง
เพราะว่าหนึ่งเขาสิเอาเขาสิมาแย่งอาหารหลายเกินไป
โอ้
อืม
มันมันบ่จำเป็น
โอ้
ก็คือให้เขายับไปทั้งพุ่นไหม
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวสิมาตัดออก
ยับนี้ เจ้าแท่งนอออกเลยแต่มาสับ
จ้า
โอ้ยเขาสั่งเขาเขาสั่งข้อแสงน้ำกัน
สับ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 ใส่โคน
เดี๋ยวสิมาสับใส่นี่ล่ะ
อ่าสั่งข้อแสง
แม่นอันนี้ถือว่า ใส่ได้ไป
โอ้ยอดงามยอดงามเนาะ
ใส่ได้บ่
นี่ผู้สาวทำงานหรือว่าผู้เฒ่า
โอ้สวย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 
อืม
อ่า
มามาเบิ่งพี่มันนั่น
ผู้สาวมาทำงานสุดยอดสุดยอด
เอาเบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก
อ่าพิกัดจะโยนแพงหนอกนะครับเด้อสนใจ
เอาเบิ่งบักมังคุดให้แน่ค่ะเป็นตาได้กินบ่
โอ้มังมังคุดตัวนี้เสา
โอ้ มันปะโกที่นี่
เอาใส่ปุ๋ยจังได๋ขึ้นน้ำเอาใส่ปุ๋ยขึ้นหลายเกินไป
โอ้บักบ่เอาบักบักไหมก็เนี่ยบักโกวะที่
มันระบบหากท่านแข็งแรง
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษโอ
ใบมั้นเสาตอนแดดร้อนไหม
โอ้แสดงว่ามัน
แม่น
มันแดดฮ้อน
อ่อนแอ
อาจจะใส่ปุ๋ยกำหนึ่ง
กำหนึ่งแม่น
งาน มันสอดปุ๋ย
สดปุ๋ยเนาะ
สรุปมาให้น้ำอย่าให้อย่าให้ปุ๋ยเคมีใจเย็นๆจำเอาคือไปจีบสาวล่ะค่อยๆเว้าค่อยจาไป
อ้าวบัดนี้ถามแหน่กล้วยมันเป็นตายจังซั่นหีตาย
โอ้กล้วยตายไพ่ว่าเป็นหยังคือมันมันมีในตัวเกณฑ์หลาย
หลงเขาหลงเขาหลง
นี่ๆ
เออ
เขา
มาเบิ่งต้นนี้ทุเรียน
จ้าจ้าจ้ามาเบิ่งพี่
เอามาเบิ่งตัวนี้
หลงเขา หนักมากครับเริ่มไลฟ์ครับเลยได้นี่
ต้นนี้ก็ซอดปุ๋ยเดียวหัน
ที่ที่ต้นที่
ตัวนี้ตัวนี้ก็ซอดปุ๋ยกันเนี่ยใส่ปุ๋ยหลายอันบ่นี่
ครับผม
แปะไต
แผลตาย
ค่อยฟื้นขึ้นมาใหม่นี่
อ่าดีแล้วนี่
นี่ซอดปุ๋ยได้นี่
มือหนักมือหนักไปหน่อย
หักเอา เอากรรไกรหนีบออกหนีบออก
อืมจ้ะจ้ะ
มือหนักมือหนัก
อืม อืมเอาตะไปข้างหน้าต่อบัดไปไป
ได้บ่โอเคบ่
อ่าเดี๋ยวมาแต่งไหมจะมาแต่งไหมเด้อ
เอา เอาขี้ไก่แก่มันใส่เด้อ
อ่าได้ได้ได้ครับ
จ้าจ้าจ้า
ต้นละคุละคุ
ครับผม
ต้นนี้มันอยู่ในห่มไม้
มันจะได้หอม
มันอีก หนึ่งมันเก็บความชุ่มชื้นสองไอ้ต้นนี้ก็ซื้อว่าใส่ได้ต้นนี้จักปี
อันนี้ผ่านแล้วนี่กระโดงกระโดง
ทอกันหมดอืมทอ
พอกัน
เพราะว่าซื้อใส่ใหญ่มัน
กันเลย
โอ
บ่
บ่
้
บ่
ตัวน้อยๆตัวสั้นนี่
ต้นละบาทต้นละสองร้อย
สองร้อย
ต้น
โอ
เฮ้ยบ่บ่
้
อืมตัวสั้น
อันว่าห้าสิบบาทคือเอาเอาถือว่านี่ล่ะคือ
ผ่านนี่ผ่านผ่านนี่ตัวเดียวผ่าน
นี่นี่นี่เด้อค่ะสิบอกให้นี่
หืม
อืม
ต้นซื้อมาซ้ำนี่แล้วก็ซ้ำนี้
แมนแมนแมน
เออเดี๋ยวเรา
อืม
สองสาวความสามารถสูงเอาถือว่าใส่ได้
ลูกเขาอยู่ ใส่ได้ใส่ได้เนาะ
บัดนี้ บัดนี้ พอปาดบัดนี้สิเว้าสู่ฟัง
อืม
มามาเบิ่งมาสังเกตต้นนี้ช่วยกัน
มามาสังเกตสาเหตุ
อื
มาหาสาเหตุน้ำเพิ่น
ม โอ้ไรตัวนี้แม่
ตะกี้เนี่ย ตะกี้แอแฮแอแฮแอแฮเอาลงสิตายแหล่บ่ตายแหล่
โอ
ตายตายแหล่ตายยอดตายนั่นบ่ปงจักเที่ย
้ หากเขาเดินนี่เนาะ อ่า
อืม
บัดนี้แล้วบ่เฮ็ดหยังมันไปปล่อยมัน
อ่า
ปล่อยมันเอาตายก็ตายกูมีน่ะ
ตายก็ตายเลยวะที
กูมีหน้าที่รดน้ำอย่าง
โอ
อืม
เดียว
ว่าไปคือขึ้นเพราะหยัง
้ เออ
บ่ฮู้คือกัน กูมีหน้าที่
โอ้เพราะว่าหยังดิน
ไก่กวนกล้วยดิเหรอ
มันใกล้กล้วย มันได้เก็บความชุ่มชื้นอากา
โอ้
ตายก็
ศเย็น
ความชม
ตายมึงซั่นว่า
โอ
ดินดิน้มันมันเป็นกลาง
ดินดีดิแมนแมนแมน
มันสม่ำเสมอ
เอาตายก็ตายมึงกูบ่เฮ็ดหยังดอกปุ๋ยก็บ่ใส่เพราะมันเป็นตาตายซั่นว่า
แมน อืม อ่า
นั่นแหละเขาบ่ใส่ปุ๋ยมันเลยบ่ตาย
บัดนี้
อืม
ซุ่มใส่ใส่ปุ๋ยใบขูออกขูออก
บ่บาดบาดนี้
โอ้
แต่ว่า แต่ว่าเอาปุ๋ยอั่นทางใบมาฉีดอยู่ดอก
อืมแม่ต้องฉีดปุ๋ยทั้งใบซอยเรา
ฉีดแต่ปุ๋ยทางใบไว้บาดนี้เอ้าเลยเอิ้นน้องมาเบิ่งอยู่ดอกน้อยไปเบิ่งต้นนั้นเลยว่าจั่งซี้จะได้เขียวขึ้นงามขึ้น
โอ้ลัง
อืม
ผิดหูผิดตา
กำลังถอดยอดด้วยครับผมนี่โอ
อืม
อืม้
กำลังงามกำลังเป็นกระโดงเนาะ
ต้นเขียวขึ้นเลย
อืมถือว่าผ่านแล้วเนาะ
ผ่านผ่านสองตัวนี่ผ่าน
เอาเอาสรุปมาแล้วก็เอาตามสูตรนี่เนาะน้อยมีเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ้างได้เฮ็ดได้แค่เฮาปรับปรุงเล็กๆน้อยๆก็
ก็
อืมแค่ปรับปรุง
พอ
อ่า
เล็กๆน้อยๆบ่ต้องให้น้ำหลาย
ให้น้ำบ่ต้องให้น้ำหลายเพราะว่าเฮาดินทรายให้หลายมันเหื่อมน้ำ
ครับ ครับนุ่มน้ำ
ผ่านบ่อายผ่านบ่
ทาน
ผ่านครับ
ผ่านผ่านผ่านก็
บ่
ผ่าน
ได้เรียก
ขอคอยกำลัง
เอ่อ
หยังแหน่
ใจเด้อคอยกำลัง
ช่องเกษตรหมู
พอปาดแนะนำ
ใจเด้อ
เกษตร
ล่ะ
ให้กำลังใจเด้อครับเด้อครับ
หมูพอเพียงการันตีรอด
ครับให้กำลังใจครับผม
ถามว่ากินด้วยน้ำกัน
อ่ะ แม
ครับผม
แต่ว่าพี่น้องถาม
่น
แต่ว่า
ครับ
มากินด้วยน้ำกัน
ชุดนี้
เอาฝากฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรหมูพอเพียงด้วยครับเด้อมีฝากหยังฝาก
ครับผมครับผมครับผม
หยังฝากลูกเพิ่นแหน่บ่
ฝากฝากบอกว่าขันสนใจอยากมาเบิ่งพิกัดฝากจากมาเบิ่งให้มีกำลัง
ผู้เขาเจ้าปลูกทุเรียนนำกัน มีกำลังใจไป
จ้ามาให้กำลังใจกันก็ได้เด้อค่ะ
ใจ
มาแนะนำผู้ใดมีความรู้ดีๆก็มาแนะนำเด้อค่ะเด้
แม
พิกัดพิกัดพิกัด
น
อพิกัด
พิกัดบ้านพักนอก
พิกัดบ้านผักนอกบ้านสวนมังกรค่ะ
บ้าน ครับผมมีกาแฟ
แมน
ครับ
มาฮอดหน้าโรงเรียนบ้านผักนอกก็วิ่งตรงลงมาค่ะ
อ่ามีกาแฟให้กินด้วยนะครับมีกาแฟมีน้ำปั่นน้ำปั่นอินทผลัมให้กินด้วยครับ
มีกาแฟน้ำปั่นอินทผลัม
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอครับผมครับผมครับผม
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณพ่อปัดที่มา